ทรงเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวง อยู่มิใช่หรือพระเจ้าข้า คามณิ ถูกแล้ว ตถาคตเป็นผู้เอ็นดูเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าอย่างนั้นทำไมพระองค์จึงทรงแสดงธรรมแก่คนบางพวกโดยเอื้อเฟื้อ และแก่คนบางพวกโดยไม่เอื้อเฟื้อเล่าพระเจ้าข้า คามณิ ถ้าอย่างนั้นเราขอย้อนถามท่านในข้อนี้ ท่านจงตอบเราตามที่ควร คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ในถิ่นแห่งเรานี้ ชาวนาผู้คหบดีคนหนึ่ง มีนาอยู่สามแปลง แปลงหนึ่งเป็นนาชั้นเลิศ แปลงหนึ่งเป็นนาปานกลาง แปลงหนึ่งเป็นนาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลว คามณิ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ชาวนาผู้คหบดีนั้น เมื่อประสงค์จะหว่านพืช เขาจะหว่านในนาแปลงไหนก่อน คือว่าแปลงที่เป็นนาเลิศ นาปานกลาง หรือว่านาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลวเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวนาคหบดีผู้ประสงค์จะหว่านพืชคนนั้นย่อมหว่านในนาเลิศก่อน แล้วจึงหว่านในนาปานกลาง สำหรับนาเลว ซึ่งดินเป็นก้อนแข็งมีรสเค็ม พื้นที่เลวนั้นเขาก็หว่านบ้างไม่หว่านบ้าง เพราะเหตุว่าอย่างมากที่สุดก็หว่านไว้ให้โคกินพระเจ้าข้า คามณิ นาเลิศนั้นเปรียบเหมือนภิกขุภิกขุณีของเรา เราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะแก่ภิกขุภิกขุณีเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า คามณิ เพราะเหตุว่าภิกขุภิกขุณีทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีป มีเราเป็นที่ซ่อนเร้น มีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นที่พิงอาศัยอยู่ คามณิ นาปานกลางนั้น เปรียบเหมือนอุบาสกอุบาสิกาของเรา เราย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ แก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า คามณิ เพราะเหตุว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น มีเราเป็นประทีป มีเราเป็นที่ซ่อนเร้น มีเราเป็นที่ต้านทาน มีเราเป็นที่พิงอาศัยอยู่ คามณิ นาเลว มีดินเป็นก้อนแข็ง มีรสเค็ม พื้นที่เลวนั้น เปรียบเหมือนสมณพราหมณ์ปริพาชกทั้งหลาย ผู้เป็นเดียรถีย์เหล่าอื่น เราก็ย่อมแสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่าถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมะที่เราแสดงสักบทเดียว นั่นก็ยังจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล และความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นตลอดกาลนาน